ตึงจนธงหัก เอา <laughs> โอ้ย
คุณผู้ชมครับ ก่อนไปชมคลิปกันผมมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับนะ ต่อไปนี้ผมจะย้ายมา live stream ที่เพจ Facebook wine หนึ่งหนึ่งสามสาม แล้วนะครับนะ สำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สด หรือว่าอยากจะ test เข้า clan เจ โอ เอส ของเรา ก็สามารถมาติดตามได้ที่เพจ Facebook wine หนึ่งหนึ่งสามสาม เลยนะครับนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยทุกคน
ปีใหม่ทรงผมใหม่เป็นไงหล่อปะ <laughs> เสียงแปลกๆนะคุณผู้ชมนะเพิ่งตื่นครับไม่ใช่อะไรนะ <laughs> นอนเพิ่งตื่นครับเลยเพิ่งได้แบบมาอัดคลิปนะปีใหม่เออตัดผมใหม่เอาเลิกเอาชัยหน่อยนะเออจะได้แบบเฮงๆรวยๆปังๆกับเขาหน่อยนะ คุณ <laughs> ผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาให้คำฉากเกรียนๆนะฟรีฟายนะคุณผู้ชม
Okay.
ที่สำคัญนะครับก่อนที่ผู้ชมคลิปกันก็ฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงแล้วผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคุณผู้ชมกดไลค์รัวๆเลยนะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันดีกว่าแจ้งแหบเลยนะเพิ่งตื่น <sighs> อยากรู้ของใครแอปเข้ามา
อยากรู้ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เขาเก็บน้องชายกันแบบไหน
หืม
พาดซ้าย พาดขวา ลงล่าง
อืม
หรือว่าขึ้นบน คุณเก็บแบบไหน เม้นมาครับ
อ้าว <laughs> ใครแท็กพี่มาเนี่ยฮัลโหลใครแท็กพี่มาฮัลโหล <laughs> ไม่บอกนะอย่ามาหลอกถามเลยนะผมเก่งไหมล่ะ
มีคนถามฉันว่าทำไมตัดเก่งจัง ดูนี่นะ บอกเลยว่าวงการตัดต่อต้องสั่นสะเทือน
ตัดยังไงอ่ะ <laughs> เออ วงการตัดต่อต้องสั่นสะเทือนนะบาวันก็พิ้วนะฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เออ <laughs> ราชารีดผ้าของเรานิ้วรัวจัดเลยนะ <laughs> สเต็ปในการคลิกเมาส์นะตึงจนธงหัก เอา <laughs> โอ้ย เออเธอมาได้ทันเวลาพอดีนะ
เธอทำความรู้สึกเราหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดแล้ว
เอา
เออ
ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ แสดงว่าเธอเปิดอาลาดกับเขาแล้วสินะ
เออ
เราจะเอาเธอไปโผด
ฮะ
ไม่ เธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
เออ
ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ เราจะใส่กกหูเธอหงายปากงางเลยนะ
เออ
เธอพูดซะน้ำตาเราไหลผ่านหน่วยเลยนะ
อย่ามาทำซิกงิกใส่เรา
ประเด็นคือไอ้คนข้างๆเนี่ย อดขำไม่ไหวนะ
เราบอกมัก มีอะไรก็บอกกันมาตรงๆเลย เข้าใจไหม
อืม
ถ้าพูดแบบนี้อีก เราใส่กกหูเธอหูหลุดจริงๆนะเธอ
เธอก็เหมือนกัน
เออ
เราจะตีเธอแค่หลุดเลยนะ
<laughs> ดูไอ้คนข้างๆคือแบบไม่ไหวอะ กั้นไม่ไหวแล้วนะให้คลิปมันบรรยาย
ไอเจ
ว่า
ไหนๆก็ปีใหม่ละมึงอยากได้อะไรเป็นของขวัญปะ
อืม
อยากได้ iPhone สิบสาม
โหเฮียมึงขอมากไปเปล่า
สักแปดเครื่อง
โอ้โหแปดเครื่อง
มึงขอมากไปอะเอาอย่างอื่นดิ
อยาก กูอยากให้เขากลับมา
อืม
มึงจะเอา iPhone สิบสามกี่เครื่อง มึงไปเดินจิ้ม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 เลยแล้วเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้
<laughs> อ๋อ วิชาฮาคิฮาคิ ฟึบ ฟึบ ฟึบอุ้ย <laughs> เออเสียงดังฟังชัดนะลูกค้าเป็นคนอีสานบอก
คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
เก้าทับสาม
มีหมูไหมครับ
มีหมูไหมครับ อ้าว <laughs> เออมีหมูไหมครับไม่ใช่หมูที่หมายถึงทับบ้านเลขที่นะก็คือแบบมีหมูคือแบบมีเพื่อนไหมเป็นภาษาอีสานนะ Thailand number one
เมื่อสุ่มเล่นเซิร์ฟอินโดแล้วเหลือผมคนเดียว
No, Indo number one, Thailand number two.
Yeah. Yeah.
อืม
No, Thailand number one. Thailand number one.
อ๋อ stream ที่เพจสุดหล่อเกมมิ่ง
Udah cepet hidup
Thailand number one.
Ngecun kau. Ya, Thailand number one.
Yeah, yeah, Thailand number one.
Thailand number one.
Yeah, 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 Thailand number one.
Ya, ya. Thailand number one.
Indo number two.
Ah, ya, Indo number one.
เออ
อ่ะอะไรนะฮะฮะฮะ
เออ
Indo Indo number two.
Eh, no, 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 no.
อ๋อ
Indo number two.
Yeah.
Yeah, Thailand number one. Yeah.
อ๋อคือถ้าเขาบอกว่าอินโด number two คือเขาจะเดินออกวงไงถ้าบอกว่า Thailand number one คือจะชุบเออ
Yeah. Yeah.
เออ
Thailand number one.
Yeah, yeah, yeah.
เออเออ เออ
Go, go, go. Poin rank gua goblok anjing turun gua bunuh kau.
Yeah, yeah.
อะไร
<laughs> Thailand number one.
อะไร
Yes, yes.
Yeah, yeah, yeah.
อ่า <laughs> Thailand number one
Yeah, Thailand number one.
Ya orang kejang.
Thank you, thank you.
Thank
Yeah.
thank you
you, my friend.
Hey you, help, help, help.
เฮลพี่ปิมพี่ปิม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เราหยุดแล้วแต่ท่านนั่นแหละยังไม่หยุดหยุดฆ่าคนเหรอหยุดรักคนที่เขาไม่รักเราอะอย่าว่าแต่องคุลิมานเลยมึงด้วยแหละ
เช็ดเค เออ <laughs> อย่างที่พี่ปิมบอกนะครับไม่ใช่แค่องคุลิมานนะ คนดูด้วยนะเออช็อตที่เวอร์ที่สุดในโลก เฮ้ย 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 เวอร์ เวอร์ เฮ้ย ที่สำคัญนะทำได้ครั้งเดียวด้วยนะ <laughs> แต่ว่าเรียกฟุกฮะ <laughs> เออ เข้าใจอารมณ์เลย <laughs> มาซะเป็นตัวโน้ตเลยนะ <laughs> เข้าใจอารมณ์เลยนะ เออ แบบชนะแล้วแพ้แพ้แล้วชนะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะ โอ้ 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 <laughs> โอ้ หันผิดชีวิตเปลี่ยนนะคุณผู้ชมนะ <laughs> เออ เมื่อเด็กติดยาจีบสาว
คนที่ชื่อว่านิมี่ครับ
ทำไมครับข้องใจเลยครับ
อ๋อ นี่
พอพอดีแบบผมผมแอบชอบอะครับ
แล้วไงต่อเอ่ย
แอบชอบ
แล้วก็ต้องจีบยังไงล่ะครับ
ต้องเอาเงินมาจีบค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เราเลิกกันเถอะบ๊ายบาย
ผม
อ้าว
ผมก็ขอเลิกว่าคุณไม่ตอบผม ศูนย์จุดศูนย์ วินาที
อ้าว <laughs>
ขอเลิก เรากลับมาคบกันเถอะ
เออ เอา
เวลามันได้ผ่านไปสองนาทีแล้วนะ
<laughs> เออ
นี่มันก็นานเนี่ยเรากลับมาคบกันเถอะ
เออ
สภาพ
ตกลงตกลงเธอว่ายังไงครับ
เราเลิกกันเถอะ
เอา
เราเพิ่งคบกันเองนะ
<laughs> คุณโคกันเองนะ
ทำไมทำไมรีบรีบคบจังอ่ะ
เออ
ใจร้อนอ่ะ
อ๋อ
วัยรุ่นใจร้อน เออเจอสสสมาสมา
เอา เอา
ตบมือเอาหายไปแล้ว
<laughs> เอามาใหม่
อ๋อ
แต่กูว่าพ่อมึงไงแก
<laughs>
สู้ๆนะ
เออ
เป็นกำลัง
<laughs> เออ เอา <laughs> เอา เอา ขำค้างเลยทีนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังใหม่
เออ ร้องเพลงให้พัง
เออโอเคโอเคเอาเอาแบบพอๆเลยเหมือนเอ็กบูบี้เลยมึง
อ่ะ
อืม
เออ
เอาเริ่ม
บัตรแบนมาไม่ก็มาทุกคนนะมึงวันที่จะนั่งตอนส่งไปซึ่งและที่บาหน้ามองแต่อย่าเพิ่งรักกันกูอยากนั่งรอยที่เดินลงมาที่จะไม่พบตาจนตาโมอยากคนที่เธอ
อืม <laughs>
ต้องใจ
เจ้าคงไป
เออ
ก็เสีย
<laughs> โอ้ย ปวดกระบาลไงดิกนี่นะ อ่ะ เอ้า อะไร
มันจะมีคนประเภทหนึ่งหิวบอท
ยิงบอท
นี่มันจะมีไอ้พวกประเภทหนึ่งที่แม่งหิวบอทชอบไปหิวบอท แบบ กูว่าไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่บอทละ
<laughs> จะเหลี่ยมปะวะ
เออ พับจี พับจี
A few moments later.
ขอยาหน่อยครับ
เอา พี่ซอง
ขอยาหน่อย
เอา
พี่จะยิงผมปะเนี่ย
ได้ยินเองได้ยินพี่ปะเนี่ย
ไม่ไม่ผมหมายถึงพี่จะยิงผมหรือเปล่า
ไม่ยิงโอ้พี่ซื่อสัตย์สุจริตอดทนขยันหมั่นเพียรเป็นคนดีของสังคมอยู่แล้ว
แอบก่อนเดี๋ยวยิงกู
ไม่ไม่จะยิงอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วเองมาคนเดียวเหรอ
เออ โอ้ท่านมาเอา
อ๋อมีเพื่อน เอา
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 เอา เอา
เอา
เอาพี่ผม
เอา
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 พี่
เอา เอายาวเลยทีนี้เอา
เอา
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 ไวเกินไวมาก
เออ
มันจะมีคน
เอายาวเลยทีนี้นะพระเจ้า
โอ้ว่าเทพเจ้าล้นเซิร์ฟ
อืม พระเจ้า
ท่านโหลดโปรมาแต่โปรแกรมอันใด คือเหตุผิดกฎของ จี เอ็ม ตั้งไว
อืมพ้ระเจ้านะยิงแต่กูเป็นลูกเลยนะ อะไร พริกทอดไข่ ปุ๊บเคสเค เอา <laughs> จะแดบทำไมเนี่ยฮะ <laughs> ไม่ได้แดกฮะไฮไลท์วีสายดูให้จบ
มาดูนะครับช็อตนี้จะเป็นช็อตที่ผมปะทะกับสายไฮไลท์นะครับ
อืม
ผมสายตัวปะทะกับสายไฮไลท์นะครับ เราก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับจะสู้กับสายไฮไลท์อะยกหลอกไปหนึ่งทีไม่โดนหาอะไรเลยครับ จังหวะนี้นะครับสายไฮไลท์ก็จะทำการขึ้นรถใช่ปะผมก็ยิงครับแล้วก็ยิงอีกครับเข้าหัวครับเจ็บนั่นน่ะ
อืมไฮไลท์
เราต้องใจเย็นนะครับเราต้องเซตระเบิดไว้ก่อน
ไฮไลท์หรือจะสู้อัดตัว อืม
ใจเย็นนะครับสู้กับสายไฮไลท์ต้องใจเย็น เอ้ย มันฉลาดครับไอสายอะไรคนนี้มันฉลาดครับ จังหวะนี้เราผมก็จะเซตลูกสองใช่ไหมครับ
อืม
ก็ก็ยังไม่โดนครับลูกสาม
ลูกสาม
ก็โดนครับ
โดนลูกสี่
ไม่โดนครับลูกสี่ลูกสุดท้ายยังไงก็ดาวเชื่อดิ
ลูกที่ห้า อืมเรียบร้อย
ดาวครับ จังหวะนี้ผมก็จะทำการแอคสายนะครับสายอะไรคิดว่าตึงไง
แอก อืม
คิดว่าเท่
<laughs> อ้าว
โคตรแม่มึงเลยเฮีย
<laughs> เออให้มันรู้นะไฮไลท์หรือสายแอคนะมึงจะสู้เลดโซนเหรอฮะ <laughs> เออ อุ้ย อุ้ย โอ้ ปวดหัวตุ๊บๆเลย <laughs> โอ้โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้องคัดโปรลีกแบบไม่ต้องเดินเยอะขำทั้งเกม
มี
ขับรถอยู่
รถกู
หายละ ขึ้นด่วนเลยโหลทีม
มันจอดมันจอด
โอ้คนเหลือเยอะจังอะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเร็ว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  <laughs> มันยิงแล้วมันยิงแล้วทีมันยิงแล้ว
อ๋อ
ไปเร็ว
แชมป์บนหลังคาอย่างนี้เหรอ จะมาแชมป์บนหลังคาใช่ป่ะ
เข้าเข้าเข้าเร็ว
เร็ว
กูขึ้นเองกูไม่อยากตาย
ผมขึ้นผมขึ้นด้วย เอ้ย
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเร็ว
เร็วดิเร็วดิ
พี่เบียร์ยืนพี่เบียร์ยืนพี่เบียร์ยืน
ไอ้เบียร์
คนเหลือตั้งกี่คนนะสี่สิบกว่าคน
ผมไปเอง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เลยเหรอ ใช่ป่ะ
ไอ้เบียร์ยิงก่อน
ลองระเบิดระวังระเบิด
ระเบิดนะ
อ้าว
เรียบร้อย
ล่วงสอง
เอาลงมา
ตายเพื่อนนอน
โอ้โห
ก็รอดแล้ว
เอ้ยมันขึ้นหมดแล้ว
เรียบร้อยมันยัดยัดไดเตอร์แล้ววะตายวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
สินพอสิน
ที่ระเบิดน้อง ต้องไหวเอาดิ
อืม
ตามไปสองนะตรงนั้นอะ
ไหวไหม โดน
สวยน้อง
โดนสองโดนสอง
เอาอีก
สามสามตัวเลย
โอโคโน่
ได้เนี่ยกูว่าได้เนี่ย
ที่คามิว่ะ
ระเบิดหมดแล้วเหรอวะ
เหลือลูกหนึ่งพี่
เหลือลูก
ระวังนะก็ปูนมีลูกหนึ่งอ่ะ ระวังด้วยสิน
เหี้ยวัดเลยดีกว่า มันให้หัวมึงนะ
ยิงยิงโดนปะยิงโดนปะ
กูเจาะไอ้มึงให้ด้วยไอ้สัส
เออสิน เฮ้ยมึงพังไอ้มันดิมึงพังไอ้มันพังไอ้มันเออสวยน้อง
อืม
เออพังไว้
<laughs>
เหินมา
พังไว้สวย
ไม่ให้มันขึ้นนะ
ไปลงไปเรียกไว้มุมนั้นอ่ะ
ถ้ามี skill ระเบิดแรงเนี่ยกูบอกเลยนะไอ้เหี้ยนี่หายหมดกองกูบอกเลยเอาดิ
อะไรกูรู้กูรู้อ่ะ
สิ้นระวังมันจะยิงหัวเว้ย
ยังไงครับ
สิ้นกำกำกำเอาให้แม่งดาว
โคโน่หมดแล้วเรียบร้อย
ดาว ตั้มสวยเฮ้ย
โอ้โดนหมดเลย
เอาหน่อย
เอาซ้ำซ้ำได้ไหมได้ไหม
โอ้โหไม่ได้
ยืนอยู่มุมนี้มุมมุมนี้เออ
ลุ้นช่วยลุ้นช่วยเออเออ
ไปหนึ่งแล้วมึง
ไปไปดิ
ไปหนึ่งแล้วมึงเอ้
เออ ไปหนึ่งลุ้นช่วยเอา
ย ไปหนึ่งแล้วมึงเอ้
ได้ไหมได้ไหม
ยก็
มันยังสู้อีกนะเนี่ย้
ไปแล วมาดิขึ้นมาดิ
<laughs> ยังไงครับ
ไอ้เหี้ย
สินนะสิน
ถ้าเป็นผมผมไม่ขึ้นนะเพราะว่าถ้าคนอยู่บนหลังคาโรงงาน
สิ้นไปเล่ดอกใช่ป่ะไอ้สิ้น
ไอ
มีปืนอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้นะครับ
้ก็หายเอ้าเอ้าก็
มาด
เนาะ
หายิเอ้า เอาก็หายเอา
เอาลงแล้วนะ
ไปแล้วเจ้
ดี
ไอ้สิ้นมันหนีแล้วมันหนีแล้วไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
<laughs> หนีหมดเลยตอนเนี้ยหนีหมดเลย
จ้าไอ้สิ้นไปแล้วจ้าไอ้สิ้นย่าน้องจะตาย
<laughs>
ราคากูไอ้เหี้ย
พักไอ้สินตก
ไอ้สิ้นเอาดิเอาดิเอาดิ
ไป
เฮ้ยหัวแตก
สวยไอ้ยืนครอบยืนครอบไอ้สิ้นระวังตาย
โดนยิง
พอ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  เฮ้ยไอ้สิ้นไอ้สิ้นเอาไอ้สิ้นเอา
ไอ้กับล่วงไอ้เหี้ย
อุ้ย
ยังไงไหวไหม
ตีใหม่มาตีใหม่มา
เอาโดน
ตามนี้ตามนี้
เออ
มึงโดน
ตีมันตีมันตีมัน
กระสุนเหลือสิบ
ต่อ
ใช่ตีมันตีมันมีปืนฮิวเอาเดียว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 ดิ
กระสุนเหลือสิบ
ไอ้สิ้นเอาดิ
อ้าวหัวแตก
เฮ้ยเอาดิสิ้นไอ้สิ้นขวาขวามึงเอา
กระสุนเหลือเจ็ด กระสุนเหลือเจ็ดไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
หมดหมดเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหนอก็ได้หนอ
เหลี่ยมดีเหลี่ยมดี อ้าววงสุดท้ายเป็นใจด้วย
ต้องดูกันตรงกลางตรงไหนวะ
ไอ้เร็วๆ
เอ้า
ไม่ไม่มึงรอดูวงเลย
วงอยู่กับเราด้วย
กลาง
แฉวแฉวกัน
กลางหลังคาโรงงานเลย
ถ้ามึงแชมป์ยังไงก็เข้ารอบไปกูบอกเลยแชมป์อ่ะแชมป์
เอ้า
เออ
เอ้ยมันยังไม่หมดสิ้นระวัง
ลอยนี่ได้อีก
เอ้ากลางหลังคาโรงงานเลย
หมดยังวะ หมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้วว่ะ
หมดแล้วสี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงมึงต้องพันยาให้มึงแชมป์ว่ะ
มึงได้ที่สอง
เอ้ยเอ้ยบัก
เออ
เออเฮ้ยน้อง
บัก บักบักจานจานบัก
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยแคปดิ
มีเป็นคลิปเลยมีเป็นคลิปเลย
เออ
มึงยาฮิวไม่ใช่หรอ
แชมป์ไหมแชมป์ไหม
เออ สวยโดบ
แชมป์ไม่แชมป์
ตายซะมึงไอ้แกตาย
แชมป์
เฮ้ย
เออ
กูแย้มด้วยกูแย้มด้วยมาดิ
<laughs> ได้แชมป์นะครับเออ
กูแย้มด้วย อ่า
<laughs> ปักธงฟรีไฟเคสเคหลวงพี่ <laughs> <laughs> จะบาปไหมเนี่ย <laughs> หลวงพี่เล่นอะไรหลวงพี่ ตึงสุดแล้วในแก๊งแครอทนะเออเป็นไงบ้างคุณผู้ชมชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพิ่มกำลังใจผมด้วยนะครับพบกันใหม่พีหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.